เราจึกปันปลื้อรู้สึกว่าสตันไปสิบวิ เราเปือนจากปืนต่อหน้ากูยอมรับว่าตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง ความตกใจก้องไอ้เสื้อทองครั้งแรก เก้าจุดห้า ริกเตอร์เลย อาจจะมีการอัปเตอร์ช็อคเล็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่แล้วอัน เพราะปืนมันเป้าไว้กลากอยู่แก่พี่นู้นเร็ว ปืนแกมันไม่มีเลยกูหลักแทงไงต่อเดียว แล้วกูแทงจริงเพราะว่าปืนแกมันไม่มีแล้วแล้วกูแทงแมน มึงเอาระเบิดไว้กันบุญแก ปั่นเปลือยตัด ตีนตีน ตีน ตีน ตีนเออ เฮ้ อ่าตัวเตี้ยจะด้วยฮะเล็บจูดเลยอ่า อ่าใจออกแล้วอ้าว แล้วมึงแล้วดูปกตังปืนปกตังระเบิด กูหาแล้วกันตอดเกือกเดินกำปบกำมังแหละ คว้าไว้ก่อนที่ปุ่นแก้ว กูมาอันตื้อไม่ประเกิดระเบิดไว้แก่มึงแหละ กูคว้าไว้ไม่นานนะปล่อยโม่ปีนี้ไปกูเอาคืน ทำใจนานไม่นานกูไม่รับคว้าไว้แก่มึงนะ เล่นปืนมึงรับคว้าปืนไม่ปลื้อ กูอันตื้อ เพราะถ้าว่าเราไม่เหนียวเกยไม่จะมันตู ปืนมันไม่จะตูแต่เราไม่เหนียวเกย เขาก็ยังค่ายอยู่เลยเออเหนียวเกย อ่ะ เหนียวเกยปืนกินเออ คว้าไว้ก่อน ไม่เอากูไม่อ่านตื้อ ระเบิดกูมาอ่านยืนแก่ ปืนกุตวะตูสักนัดหรือว่าเตรียมซ่องนัดมีโอกาสที่จะโรด ระเบิดนี่กุตะบึ้ม แล้วใจกับกี้โยคนแห้ง กูไม่เอากูไม่อ่านตื้อ คว้าไว้ก่อน กูไม่รับคว้าเอาไป เกินไปกันยัดแม่ม ผักพวกเผือนกุ้งผึ่งเปรตไรได้มั้ง ยังระเบิดหน่วยหนึ่งควักเผือนกับเผือนไม่รับควัก ในเมื่อควักเคยเคยไม่เอา วายตำเปรตไร กูควัดลงตรงนี้เลย เสร็จไหมมันเชื่อว่าเคยเตือนนะ ปล่อยเหมือนปูลม ถึงนี่นี่เราตายอะไหมนี่ ฮะ แล้วที่ตายจอยหัวเจ้ามันกวางระเบิด เออนั่นแต่ว่า กูตายแล้วไหมวะ กูตายยังวะ ในเล่ที่ระเบิดมึง ฮะอันมึงขวางแล้วแรกเดียวเออ ในก็เล่ที่ระเบิด เหยียดแม่มนี่ว่าโลกีกา กลดเลยดิ แม่มจริงกูลิ้วไป ให้โจรกระจอก ให้โรโจรปรี้อะไรไอ้โมนี่โจรกระดุนนี่นะเพื่อนนะเออ ให้กูแบ่งมั่งที่ฮะ มึงให้กูแบ่งมั่งที่เอาแต่อันตามึงเอาจริงไม่จะจ้อมึงได้นี่ ไอ้ปีล่วงแบ่งมั่งนะน้องเปียกนะเออไอ้โจรกระจอก กิ๊กก๊อกเกินไป ไอ้ เชื่อแร่มึง มาแน่ ฮะ เชื่อแร่เชื่อที่แก้วครับ ใช้กันได้เจอที่แก้ว แก้วเดียวไม่เมาครับ อ๋อกวนตีนเหยียดแม่จะได้ไหมเพื่อน จะได้ไหม จะใจได้ มึงบอกหมดนี่มั่งแต่ว่ากูดอนได้ปะนั้น มึงบอกมั่งแต่ว่ากูเกิดกล้าคนได้ปะนั้น